คาซาโล สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง สาย damage ธาตุ แค่ตีธรรมดายังโหด ulti ยังโคตรแรง buff ไม่ต้องมีก็โหดได้ cri rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cri damage สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิเวอร์ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้ก็จะมาแนะนำ Echo สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง damage ธาตุแรงสุดใจ ไปไกลได้ยัน End Game แต่บอกเลยนะครับว่าการที่เราจะเล่น สี่สามสามหนึ่งหนึ่ง เนี่ย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหาออฟยากมาก ช่องที่ สี่ ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเราสามารถฟาร์มบอสเพื่อหาค่า cri rate และไปตีบวกอย่างน้อยให้ลง cri rate เพื่อที่เราจะเอาค่า cri rate ให้สูงมากขึ้นได้ เพราะว่าการที่เรามีค่า cri rate น้อย จะเป็นอะไรที่ตีไม่ค่อยติด cri ดี พี เอส โดยรวมจะค่อนข้างน้อย ความยากของสายนี้เลยก็คือ เราต้องหาช่องสาม cost นะครับให้เป็นธาตุตรงตามสายของตัวละครที่เราเล่น อย่างคาสโลก็จะเป็นประเภทสายฟ้าใช่ไหมเราก็ต้องหา Electro damage bonus และควรที่ต้องเป็นสีทองด้วย เมื่อเราได้มาแล้วเราก็ควรที่ต้องตีบวกเปิดออฟให้มีพวกค่า cri rate cri damage แต่นี่ที่ผมตีเนี่ยก็คือไม่มีค่า cri damage นะครับแต่อย่างน้อยมีค่า cri rate ก็จะช่วยได้เยอะ จริง ๆ แล้วค่า cri rate cri damage ต้องมาคู่กัน และต้องหาอย่างเงี้ยสองอันสำหรับตัวละครที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยผมยังหาไม่ได้ ผมก็เลยต้องไปใส่สีม่วงก่อนทำให้เปอร์เซ็นต์ของธาตุ damage ก็จะไปไม่สุด และหนึ่ง cost ก็ควรจะต้องหา cri rate เพื่อดันค่า cri เอาง่ายๆก็ควรที่ต้องมีค่า cri rate ทุกชิ้น ถ้าเราไม่มีสักชิ้น ค่า cri โดยรวมก็อย่างที่เห็นนะครับจะไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แม้เราอาจจะต้องไปกินอาหารเสริมเพิ่มเติม อันนั้นก็อาจจะได้ค่า cri rate เพิ่มเติมมาอีกเล็กน้อย ถึงแม้ว่าเอ็กโคสายธาตุจะไปได้สุดและยาวมากกว่า แต่การที่เรากว่าจะทำได้ในแต่ละเซตได้แต่ละส่วน บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆ เพราะบางทีต่อให้เราได้ธาตุตรงนะครับแต่การเปิดออฟมาเนี่ยออฟดันเปอร์เซ็นต์น้อย เราก็ต้องไปหาปรับแก้ในอนาคต ซึ่งมันก็จะยากเพิ่มเติมเข้าไปอีก ฉะนั้นอย่างน้อยๆอ่ะก็ควรจะต้องมีออฟตั้งต้นหลักที่เราอยากจะได้ใช้นะครับก็คือค่า cri rate เข้าไว้ก่อน เป็นออฟยืนพื้น ด้วยความที่ว่าเป็น damage ธาตุแน่นอนว่าก็จะแรงมากกว่า การที่เราใส่เซตโจมตี สอง ชิ้น เซตธาตุสองชิ้น เพราะว่าเราจะไปสุดสายในธาตุนั้น เพื่อที่เราจะใส่เอาโบนัสของเซตเอฟเฟกต์ห้าชิ้น ก็จะได้ความแรงของสายนั้นมากขึ้น ในเมื่อเรารู้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาดูค่า status ของคาสโลตัวละคร ซี ศูนย์ ตัวนี้ก็หน่อยดีกว่าสำหรับ skill อัพไปที่เลเวลสี่เปิดปลดล็อกความสามารถติดตัว และในส่วนของอาวุธที่ใช้งาน ก็ใช้เป็นอาวุธ rate up ของชินหยาง อาร์ หนึ่ง ทำให้ตอนนี้นะครับมีค่า status โจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บอกเลยว่ายังไปไม่สุดนะ เพราะอย่างที่เห็นผมยังใส่ Echo สีม่วงอยู่ ค่า cri rate นะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ cri damage สอง ร้อยสามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะไม่มี regen แต่ก็ยังมีในส่วนของความสามารถด้านอื่นๆ ช่วยเพิ่มความแรงไม่ว่าจะเป็น Basic Attack Bonus Heavy Attack Bonus หรือจะเป็นพวก skill รวมถึงก็ยังมีธาตุนะครับ Electro เจ็ดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีทองเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันสำหรับ damage ธาตุก็จะแรงมากขึ้นกว่านี้ มาเดี๋ยวเรามาลอง damage กันดูก่อนดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น skill ของกายล่างนะ สองพัน ตีธรรมดาครับ ถ้าไม่ติดคีก็ อ่ามี เจ็ดร้อย สามร้อย ขึ้นอยู่กับท่าทาง ส่วน ultimate ในกรณีที่ติดคีจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็จะไวมากขึ้นตามการโจมตี แน่นอนว่า damage ธาตุอ่ะมันแรงกว่าพวก คี pure ๆกับคี damage อยู่แล้วนะครับ โดยพื้นฐานนะ ถึงแม้ว่าจะแรงกว่าแต่การติดคีก็จะน้อย และถ้าเราเล่นสายธาตุล้วน การเก็บเกรด ultimate จะค่อนข้างช้า แต่เราก็จะได้ความแรงแบบน้ำๆเนื้อๆ เผื่อเราอยากจะเปิด ulti แล้วก็ skill แรงไปเลยอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะครับ เห็นไหมถ้าตีธรรมดาก็โหดแล้วอ่ะ จริง โดด ปาดเข้าไป พา จุง <laughs> ในกรณีที่เราเปิด buff ช่วยเสริมเข้าไปด้วยความแรงก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด buff สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ เปลี่ยนเข้าไปครับ เปลี่ยนเป็นมอเทอร์ฟี่ โอ้ skill เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนตัวครับปึ้ม นี่เห็นไหมสี่พัน แล้วก็ skill ก็เป็น หมื่นห้าพัน ครับ จาก หนึ่งหมื่น เพิ่มขึ้นมาตกๆเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน การจบ monster ก็จะไวมากขึ้น อันนี้ยังไม่เสร็จสิ้นถ้าไม่ตายเลยนะ ความแรงก็มาโขแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาตีนกให้ดูนะครับ แรงสามหัว เอาเป็นสักเลเวลหกสิบก็พอ มาถึงใส่ skill ไปก่อน เปิด skill ulti แล้วก็เปลี่ยนตัวฟึง ยังไงสิ skill ฟรีไหมไม่เป็นไร ดาบสับ ผ่าพื้น เดี๋ยวเราเปิด ulti อีกรอบ ของน้องเวอร์เดน่า เอา buff ของเซตฮิว แล้วก็ ulti สาดเข้าไปครับ บึ้ม ดูฟันปับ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 ดูตัวเลขนี้สิ ดูตัวเลขนี้สิ ดูตัวเลขนี้สิ โอ้โห ไหลไปน้ำ ไหลไปน้ำ เปลี่ยนละครั้งก่อน เอื้อ แล้วก็ปิดฉาก สวยงามนะครับ ต้องอย่างนี้สิ นี่ก็คือความแรงของ damage ธาตุลองหวดลิงชั้นสี่ บอสเลเวลเจ็ดสิบ หลบไปแล้วหนึ่งจังหวะ หลบอีกหนึ่งจังหวะ เปลี่ยนตัวละครเปิด buff แล้วจู่โจม สลับตัวมา เปิดท่าไม้ตายไม่คลิ หลบสักทีหนึ่ง ได้ยังไงสิ ตีไปเต็มที่ ยอ เป้
花よ。
สลับมาเวอร์ดีน่า
日向ぼっこの時間ですよ。
โอเค สวย ขึ้นเสายังอ่ะ จะขึ้นเสาหรือยัง ขึ้นสักไกลเลยนะครับ ขึ้นเสียง
怒りました。消してやる。
อันตีสักทีหนึ่ง
期待通りですね。
มีเสาแล้วด้วยโหดด้วย โอ้ อันติซัดไปก่อนครับหมื่นแปด แล้วยังไงอะลิง ตีติดขอบไปล่ะ มีลุงมาตีก่อนด้วยนะ
フォトンシンセシス。
เอ้ย ออกมา skill นี้แรงจัดเลยครับ โดนทีนี่หน้าหงาย
痛いの
ผมบอกเลยนะ
飛んでけ。
แรงจัด
怒りました。
ใส่ skill ไปก่อน บินเข้าไป เออ โดดลงมาพอดี น่ามี dropkick อีกสักที
です。燃やし尽くす。
เปลี่ยนเข้าไป buff แบบฟูๆต้องมาแล้วจังหวะนี้ ลงนอนพอดีโอเค เบรกเกาะ โดดผ่าเข้าไป อันติยัด ทวงเหล่า damage เหลาเหลา เหลา เหลานะครับเหลาและเหลา
花よ。
วันนี้หน้าไป
気をつけましょうね。
ขึ้นได้ขึ้นไปอ่ะเสาอ่ะ
怒りました。死にたいのか。
โอเค
受けてみろ。これはいかん。
ปีนเข้าไปครับ แล้วก็ปักข่วนสักนิดนึง ปิ้ว ดาบพา
ごっこの時間です。
เปิด ulti
静かにしろ。
แล้วก็เดี๋ยวเราจะสลับตัว
ターゲット確認。
เข้าสู่ ช่วงเอาเป็นเอาตายสุดท้าย
時期など無用。
เราจะเหล่าทันก่อนไหม โอเค เรียบร้อยครับ ต้องอย่างนี้สิ ลิงจ๋อจอมเอ๋อ บอสเลเวลเจ็ดสิบ สู้ได้อยู่ เล่นกันดูแล้วกันนะครับ แต่ผมว่านะ สายนี้ข้อเสียเลยก็คือ Energy มันน้อยถึงแม้ว่า damage จะไปสุดก็ตาม การที่เราจะเก็บเกจฟื้นฟูถ้าไม่ตายอ่ะจะเสียเวลาอยู่ ฉะนั้นเราอาจจะเปลี่ยนช่อง สาม สักช่องหนึ่งเป็นฟื้นฟู Energy หรือหาออฟลองเป็นฟื้นฟู Energy แต่ข้อสำคัญหลักๆเลยก็คือก็ควรจะต้องมีคีเยอะๆเข้าไว้นะครับ อย่างน้อยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราจะเล่นสายธาตุยังไงสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้มาให้ดูนะครับสำหรับ Echo สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง damage ธาตุคาโซโลศูนย์ดาว ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม